วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาตั้งตัวลงทุนกับเสื้อยืดมือสองและวินเทจหนึ่งกระสอบราคา
4,500 บาท
มีเสื้อกี่ตัว
220 ถึง 240 ตัวครับ
ทุกตัวอาจเป็นเสื้อมือสองแต่เสื้อมือสองทุกตัวไม่ใช่เสื้อวินเทจ
ถูกต้องครับ ตรงนี้เนี่ยเงิน 4,500 บาท สามารถแปลเป็นเงินได้ 5,000 6,000 7,000 ได้เลย มาแล้วครับ 90 ครับนี่ครับ
อ้าว
มาครับ 90 เฮ้ยป้ายมาว่ะ
ไหน
นารูโตะครับ ตัวนี้ Official ของแท้นะครับ เป็นงานใหม่ 200 ถึง 300 บาท ต่ำๆเสื้อวงมานะครับ ประมาณ 300-400 บาท
โอ้
นี่ครับมาอีกเลยครับ
โอ้โห อะไรเนี่ย
วง 21 Pilot ครับอันนี้
น้องการ ในราคา
10,050 บาทครับที่คิดได้
10,050 บาท แล้วก็ไม่รวมอีก2ตะกร้า
ถ้าเกิดได้ขนาดนี้แล้วที่เหลือพี่เท 20 บาทก็ได้กำไรอยู่ดีครับ เคยเจอเสื้อที่แพงที่สุดในกระสอบนะ 100,000 บาทครับ 100,000 บาทครับ
สั่ง100,000เสื้ออะไรวะถ้ามึงมีอย่างนั้นจริงมาขายมือสองทำไมมาเปิดกระสอบทำไมชาวเน็ต
ครับ ถ้าผมรู้ว่าข้างในมันออกตัว 100,000 ผมก็ไม่ขายผมพูดตรงๆเลยถูกไหมฮะครับมีมูลค่าอยู่ 15,000 บาทถึง 20,000 กว่าบาทนะครับ
15,000 บาท
ตัวนี้นะครับราคานะครับผมเปิดอยู่นะครับ 17,000 บาทครับ 17,000 บาทครับ
ไอเสื้อตัวละแบบว่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นที่มาจากกระสอบ
อันนี้
4,500 เนี่ยนะ
ใช่ครับอุ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะอะไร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 เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะ
อะไรเอ่ย
อย่าดิอย่าดิ
แลวะ
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับวันนี้ครับวันนี้สร้างงานสร้างอาชีพสำคัญได้ลุ้นแบบมันสุดๆเลยนะครับจะพาไปลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อมือสองนะครับเขาบอกไว้ว่าเสื้อวินเทจทุกตัวเป็นเสื้อมือสองแต่เสื้อมือสองทุกตัวไม่ใช่เสื้อวินเทจเสื้อวินเทจนะครับราคาตัวนึงเนี่ยหลักร้อยบาทหลักพันบาทหรือตัวเจ๋งๆเสื้อวงบางตัวเป็นหมื่นบาทเลยนะครับแต่ทุกตัวเนี่ยเริ่มต้นจากกระสอบครับกระสอบหนึ่งนะพวกเราลงทุนแค่ 4,500 บาทอาจจะเจอเสื้อวินเทจที่เป็นเสื้อของนักร้องวงดังๆนะครับตัวหนึ่งหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับเดี๋ยวพาไปเปิดกระสอบมีลุ้นสร้างงานสร้างอาชีพครับ พี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือพี่ๆเจ้าพ่อเสื้อยืดมือสอง
ดอนเมืองครับผม
เป็นอะไรกันแหนมดอนเมือง
ไม่ได้เป็นอะไรครับผมแค่อยู่ที่เดียวกันครับ
อยู่ที่เดียวกันนะ เขาบอกไว้ว่าเสื้อวินเทจทุกตัวอาจเป็นเสื้อมือสองแต่เสื้อมือสองทุกตัวไม่ใช่เสื้อวินเทจ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
อะไรคือเสื้อวินเทจอะไรคือเสื้อมือสอง
เสื้อวินเทจนะครับคืองานเก่านะครับยุค 90 ไม่ว่าจะเป็น 80 90 ต่างๆนานานะเป็นค่านิยมที่เขาเรียกกันเสื้อเก่านะมีมูลค่าในสมัยนั้นผลิตในสมัยนั้นซึ่งปัจจุบันนี้บางตัวก็หาซื้อไม่ได้หาเก็บไม่ได้แล้วใช่ครับผม
ครับ และเสื้อมือสองล่ะครับ
ซึ่งมือสองทั่วไปเป็นเสื้อยืดในยุคใหม่สภาพใหม่งานใหม่ๆพวกนี้ก็มาเป็นกระสอบนะครับมาทำการเราค้าขายต่างๆนานากันไปครับผม
ครับย้อนกลับไปนะฮะเมื่อหลาย EP ที่แล้วเราไปสัมภาษณ์ไอ้คุณโจนะฮะหนึ่งในทีมงาน
ครับ
Mushroom ตอนนี้ไปขายเสื้อยืดวินเทจตั้งตัวได้เลย
ครับ
วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาตั้งตัวลงทุนกับเสื้อยืดมือสองและวินเทจได้ไหม
ครับผมได้เลยครับได้เลยใช่ครับที่นี่เป็นแหล่งค้าส่งนะต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นค้าส่งเป็นหลักเลยนะครับเราจะขายเป็นทั้งกระสอบขายเป็นตัวสามารถคัดเองตามใจได้หรือสั่งออเดอร์ได้อยากได้สเปคนี้สเปคนี้สอบถามได้เลยครับผม
เขาบอกที่นี่คือแหล่ง ครับ ที่นี่ขายทรง
ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
28 ปีครับ
หรือเขาเรียกว่าวัยรุ่นทรงเอ ใช่ไหม ไม่หมายถึงว่าเราขายส่งไงดูสะก่อนวัยรุ่นทรงเอดูสะก่อนใช่เปล่าเดี๋ยวใครอยากตั้งตัวได้เสื้อยืดอะไรเปิดกระสอบแล้วเสียวเดี๋ยวพามาดูนี่คือกระสอบนี่คือกระสอบ
ขายส่งเฉยๆ เดี๋ยวพามาดูครับ
อยากตั้งตัวได้ต้องเป็นอย่างนี้ฟังดีๆนะพวกเรานะครับหนึ่งกระสอบน้ำหนัก
ใช่ครับ 45 กิโลกรัมนะครับ
มาจากไหน
ตอนนี้นำเข้าจากประเทศปากีสถาน
หนึ่งกระสอบราคา
4,500 บาท
4,500 บาทมีเสื้อกี่ตัว
220 ถึง 240 ตัวครับเป็นค่าเฉลี่ย
220 ถึง
40 ตัวใช่ครับเป็นค่าเฉลี่ย
240 ตัว เสื้อตัวหนึ่งนะครับใน240ตัวนี้อาจมีราคาต่ำสุดกี่บาท
ต่ำสุดตั้งแต่10 บาทไปจนถึงหลักร้อยหลักพันถึงหลักหมื่นฮะ
มีหลัก
ครับ
10หลักร้อย
ครับ
หลักพัน
ครับ
หลักหมื่นเสื้อยืดอะไรมือสองหลักหมื่น
ครับ เป็นเสื้อยืดวินเทจเราอาจสามารถเจอได้ในนี้เลย
เสื้อวินเทจนั้นก็อาจจะเป็นคนอย่างคุณโจซึ่งมาเอาเสื้อหลักสิบ
ครับ
ไปขายหลักหมื่น อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ
อ่ะลงทุน
ลงทุนแค่ 4,500 บาทนะครับ
4,500 บาท
4,500 นี่ต้องบอกขออนุญาตเท้าความก่อนนะครับว่าสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจได้เลยสร้างเป็นนายตัวเองได้เลยตรงนี้เนี่ยเงิน 4,500 บาทสามารถแปลเป็นเงินได้ 5,000 6,000 7,000 ได้เลย
เดี๋ยวพึ่งนะ 4,500 บาทสามารถแปลเป็นเงิน
5,000 6,000 7,000 ได้เลยครับตามความสามารถกระสอบ1ลูกนะครับมันจะมีหลายอย่าง
อ่ะ หนักไหม
1ลูก45 กิโลเอานี่ครับ
โอ้โหหนักนะเนี่ยอ่ะ
หนักมากครับใน1กระสอบเนี่ยมี200กว่าตัวนะครับซึ่งมันไม่ได้มีตัวถูกอย่างเดียวพี่ก้องมันมีตัวหลัก10หลักร้อยหลักพันถ้าเราเจอหลักพันนะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะใน1ลูก45กิโลกรัมแม้แต่ตัวผมเองคนขายผมก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าข้างในคืออะไรสามารถไปขายทางออนไลน์นะครับแล้วก็ทางตลาดนัดซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเนี่ย
ครับ
80% เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ลงตลาดนัดอยู่แล้วทั่วๆไปอย่างที่เราเดินตลาดวินเทจตลาดกลางคืนอย่างที่เราเห็นนะครับขาย3ตัว160
ครับ
2ตัว100หรือไม่ก็ตัวหลักร้อยอะไรพวกนี้
อ่ะถ้าสมมุติว่าลงทุน 4,500 ได้มา
ครับ
230 ถึง 250 ตัวเอาสัก 250 ตัวแล้วกันนะเอาไปขาย3ตัว100จะได้เงิน
ครับผมอ่ะ ถ้าเกิดเฉลี่ยสมมุติว่ากันนะผมชอบบอกลูกค้าแบบนี้
สมมุติ ครับ
250ตัวสมมุติพี่ขายไม่ออกทั้งหมดอาจจะมีเปื้อนตามความของไอ้คำว่ามือสองนะครับขายแค่200ตัวพอขายตัวละ50
ครับ
บาทแค่นั้นพอฮะ
10,000
ถูกต้องนะครับครับผม
ลงทุน
ใช่ครับผม
4,500ได้เงิน 10,000 ถ้าขายตัวละ50นะ
ถูกต้องครับ เอา50 บาทพอ
ในตลาดขายได้เหรอ
ขายได้ครับ
แล้วแบบถูกป๊อกขึ้นมา
ถ้าเกิดว่าโชคดี
อ่ะโชคดี
200 กว่าตัวเนี่ยเจอตัวเดียวพอสมมุตินะครับเอาตัวเดียวพอเอาแค่ราคาพื้นๆแค่ราคาแค่1,000 กว่าบาทพอสมมุติขายเนี่ย200 กว่าตัวเนี่ยขายตัวนั้นไป 1,500 บาทลงทุนไป 4,500 ใช่ไหมครับตามทุนอีกตั้ง200 กว่าตัวอีกแค่ 3,000 กว่าบาทเองก็ได้ทุนคืนแล้วครับผม
ครับ อามิดแบบเฮงสุดเลยวันนั้นไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่มา
เคยเจอเสื้อที่แพงที่สุดในกระสอบนะ 100,000 บาทครับ 100,000 บาทครับ
สั่ง100,000เสื้ออะไรวะ
เขาเรียกว่าเนวาน่า Heart Shape Box ครับตัวนั้นนะครับราคา
เหรอ
100,000 บาทลูกค้าเปิดเจอในกระสอบนี่เลยครับ
ชาวเน็ตเตรียมแล้วพี่พีถ้ามึงมีอย่างนั้นจริงมาขายมือสองทำไมมาเปิดกระสอบทำไมชาวเน็ต
ครับ ก็ต้องตอบไปตรงๆเลยครับว่าถ้าผมรู้ว่าข้างในมันออกตัว 100,000 ผมก็ไม่ขายผมพูดตรงๆเลยถูกไหมฮะแต่ทีนี้นะครับ character ในการขายในกระสอบเนี่ยมันจะเหมือนลุ้นนิดหนึ่งนะครับต้องไปทำกำไรต่อเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความลุ้นเปิดมาได้อะไรได้มากได้น้อยแต่ถ้าเกิดคุณขยันคุณเล่นมันจริงจังศึกษามันยังไงก็รอดครับ
ครับ ครับ ไอ้เสื้อตัวละแบบว่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นเนี้ยอ่ะขอดูหลักร้อยอันนี้คือ100ที่มาจากกระสอบ
ครับ อันนี้
4,500 เนี่ยนะ
ใช่ครับสภาพแบบนี้ฮะขายได้ประมาณ 400-500 ครับ
ซื้อไปฝากเมีย 4,500 หาร 250 เหลือตัวละ 20 บาท
โอ้โห20 บาทครับใช่
ตัวละไม่ถึง 20 บาท
ใช่ครับ 19 บาท 20 บาท
พี่เอาไปขายเท่าไหร่นะ
ขาย400 500ครับสบายครับ
ยังไม่ใจถึงก็สบายด้วยเหรอ
<laughs> เสื้อตัวนี้ทำไมคุณถึงบอกว่าผมอยากซื้อเก็บผมอยากซื้อใส่นะครับคือ1 Marvel แต่ปั๊มคอตัวนี้เป็น Disney Store เอ้ย Marvel เป็นค่ายของฮีโร่แต่ทำไมถึงมาอยู่กับดิสนีย์งานทำร่วมกันเท่านั้นไม่พอฮะลายที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ไม่ใช่ลายหนังอย่างที่เราดูในโรงภาพยนตร์แต่เป็นลาย comic ซึ่งเป็นลายที่อยู่ในลายหนังสือรวมเยอะขนาดนี้ถึงแม้จะมีตำหนิถูกใจชอบมันหาไม่ได้ซื้อได้เลยครับ
กี่บาทนะ
ตัวนี้ผมขายอยู่450
450 บาทโอ้โห
อวตาร
ฮะ
อวตารเสื้อหนังเรื่องอวตารอย่างเงี้ยครับอวตารสกรีนเต็มๆแบบนี้นะครับที่สกรีนยันแขนเลยเขาเรียกว่า
อ๋อ
overprint นะครับเป็นที่ยอดฮิตกันอยู่ณตอนนี้เด็กสมัยนี้เล่นกันต้องใช้คำนี้เลย
เห็นเขาบอกว่าผ้าบางผ้าหนาตะคงตะเข็บอะไรอย่างงี้
ตะเข็บคู่จะเป็นงานใหม่ป้ายถ้าเกิดเป็นสกรีนที่คอนะครับอย่างตัวมาเวลเมื่อสักครู่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานใหม่ส่วนงาน
อ่ะ
90 เนี่ยความแตกต่างคือ 1 เนื้อผ้าครับสกรีนทรงเสื้อบล็อกต่างๆที่เขาสกรีนออกมามันจะมี story ว่าบล็อกนี้ต้องปีนี้บล็อกนี้ต้องปีนี้เท่านั้น
ครับ KongStory อายุน้อยร้อยล้านขอแพงๆกว่านี้ได้ไหม
หลักพันอยู่ตรงนี้หมดเลยครับข้างบนนี้เป็นหลักหมื่นครับ
ฮะ อย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวหลักหมื่น
อย่าเพิ่งนะนี่หลักอะไร
อันนี้หลักพันตัวนี้คือเสื้อของเคิร์ตโคเบนนะครับนักร้องนำของวงเนวาน่าซึ่งดังอยู่แล้วนะครับเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ official ซึ่งเป็นที่เขาเรียกตามตลาดทั่วไปว่าเสื้อวงตัวนี้เป็นงานเก่าเนี่ยปี 2000 เป๊ะๆเลยฮะตัวนี้ผลิตในปี 2000 ก็มูลค่าประมาณ 3,500 บาท
3,500 บาท
ใช่ครับ
มาด้วยทุน 20 บาท
ถูกต้องครับเสื้อแต่ละตัวเนี่ยราคาผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นเองอยู่แล้วนะครับราคาต้องบอกก่อนว่า
ใครคิดบอกมา
มันมาตามคุณค่าตัวเสื้อเขาขายกันประมาณนี้ราคาอันนี้อ้างอิงจากทั่วโลก
อ่ะต่อไป
ต่อมาขออนุญาตเป็นตัวนี้เลยแล้วกันครับ
ตัวนี้ฮึบ
โอเคครับตัวนี้คือเสื้อ DMX นะครับ DMX ซึ่งเป็นแรปเปอร์เก่านะตัวนี้เป็นงาน bootleg bootleg หมายถึงเสื้อปลอมเสื้อปลอมในสมัยในยุค 90 เสื้อตัวนี้ผลิตในยุค 90 ภาษาสมัยนี้เขาเรียกว่า rap tee นะครับตัวนี้นะครับมีมูลค่าอยู่ 15,000 บาทถึง 20,000 กว่าบาทนะครับ
15,000 บาทที่แพงเพราะว่าเป็นเสื้อปลอม
ที่แพงเพราะว่า character ในการผลิตของเขาในการทำในยุคสมัยนั้นมันค่อนข้างที่จะคลาสสิกฟอนต์โทนสีต่างๆนานาครับพี่
นี่แพงกว่ากุชชี่อีกนะ
ถูกต้องครับแพงครับ
ชาวเน็ตถามแล้วมีคนซื้อเหรอ
มีครับ
จริงอะ
ใช่ครับ
ที่รัก วันนี้ซื้อเสื้อกลับไปฝาก เนี่ยเหรอ
<laughs>
โอ้โห
โอเคครับมาแล้วฮะ
มายังไงครับอ่ะเหลามาเลย
เสื้อตัวนี้นะครับ
เหลามาเลย
เป็นเสื้อวงดนตรี
ครับ
ชื่อวงว่า Cradle of Filth นะครับเป็นสไตล์เมทัลซึ่งวงร็อกเนี่ยมันจะมี character ในการทำฟอนต์ไม่เหมือนกันเป็นเสื้อวงนะครับแขนยาวนะ Cradle of Filth นะปี 1997 ตัวนี้สภาพต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ได้มาคือเต็มมากๆตัวนี้นะครับราคานะครับผมเปิดอยู่นะฮะ17,000
ว่ามาเลยกี่บาท
บาทครับ 17,000 บาทครับ
17,000 บาท
ใช่ฮะ
แต่วันนี้ฮะเราสามารถเปิดกระสอบ
ครับผม
เอาไปทำเป็นอาชีพได้กระสอบละกี่บาทนะ
ถูกต้องครับ 4,500 บาทครับ
4,500 บาท กระสอบมีกี่ชนิด
ถ้าเกิดแยกประเภทเลยนะ2ชนิดกระสอบวินเทจกับกระสอบธรรมดากระสอบวินเทจราคาจะสตาร์ทอยู่หลักหมื่น 20,000 30,000 40,000ถึง 100,000 500,000 ประมาณนั้นกระสอบเหมือนกันรูปร่างเหมือนกันครับพี่รูปร่างเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าของด้านในมันจะต่างหาก
อ่ะอันนั้นคือมีทุนแต่ว่าเรามีทุนด้วยมีรสนิยม
ครับ
ชอบเสียว
ใช่ครับ
อ่ะซื้อเท่าไหร่นะ
4,500 บาท
4,500 ซึ่งอาจจะมีแบบนี้อยู่ในนั้น
ถูกต้องฮะอาจจะมีอยู่ครับผม
และนี่นะฮะคือการลงทุน 4,500 บาท
ใช่ครับ
สร้างเป็นอาชีพได้
ถูกต้องครับ
ขายออนไลน์ได้ตลาดนัดได้
ตลาดนัดได้หน้าบ้านก็ได้
หน้าบ้านก็ได้ ลงทุน 4,500 บาท
4,500 บาทครับ
เรามีโอกาสจะได้เงินคืน
5-6,000 ต่ำๆต้องมี
5-6,000 ต่ำๆต้องมี
ต้องมีถ้าเกิดพีคๆเลยหลักหมื่นต้องมา
อ่ะตัวนี้
ขาย3ตัว100ได้เลยครับ
3 ตัว 100
เอาไปซักทำความสะอาดหน่อยฮะ นี่เสื้อธรรมดาเหมือนกันครับธรรมดาเหมือนกัน
ลุ้นนะเนี่ย อ่ะ โอ้โหนี่เสื้อห้าง
มาแล้วครับ90ครับนี่
อ้าว
มาครับ90
จริงเหรอ
ตัวนี้ไม่มีลายนะครับเป็นเสื้อกระเป๋าริมกระเป๋าริมหมายความว่าตรงนี้ฮะเปิดด้านในจะมีสีขาวด้านในครับ
อ๋อ
เป็นงานกระเป๋าริม90คอนะครับคออย่างที่ดูไว้ครับมันจะเหมือนตัวอื่นที่เราดูเมื่อสักครู่นี้มันจะสวยหน่อยนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นตะเข็บเดี่ยวที่แขนครับ
กี่บาท
ตัวนี้100 บาทต่ำๆมาแล้วครับ
โอ้โห อะตบมือ
100 บาทมาแล้วครับ
อ่ะลงนี่เหรอ ใช่เปล่า เนวน่า
เอาเหรอเอ้าเนวน่าผมไม่เห็นอ้าวมาครับ
อ้าว ยังไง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 
ตัวนี้ครับก็เสื้อวงมาแล้วครับประมาณ300-400 บาท
โอ้
มาแล้วฮะ
มา
เนวน่านี่ครับมาอีกแล้วฮะเอเชอร์แลนด์ครับนักร้องครับ
อ๋อ
เพลงดังฮะ Shape of You ตัวนี้ก็ประมาณ
กี่บาท
400-500 บาทครับ
เนี่ยนี่มิกกี้เมาส์อ่ะ
มิกกี้เมาส์นี่ 200-300 บาทครับมาแล้วครับหลายร้อยแล้วหลายร้อยแล้วนะพี่หลายร้อยแล้วนะฮะนี่ครับมาอีกเลยครับ
เอามา โอ้โห อะไรเนี่ย
วง 21 Pilot ครับอันนี้
กี่บาท
200-300 บาทครับผม นี่ใหม่ตัวนะครับโค้กครับโคคาโคล่าอย่างตัวนี้งานลิขสิทธิ์นะครับปั๊มคอเป็นลิขสิทธิ์นะตัวนี้ก็ประมาณ100
ทำไม
150 200ประมาณนั้นครับ
จริงเหรอ
ใช่ฮะ อุ้ย
เฮ้ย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 อะไรอะอะไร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 อย่าเพิ่งดิอย่าทักงี้ดิ
อุ้ย อุ้ย
อะไรอะ
Sons of Anarchy ลายไฟว่ะ
หุยอะไรอะอะไรอะอย่าเพิ่งอะไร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 
อุ้ย คือเสื้อตัวนี้คือเป็นซีรีส์ซึ่งเป็นซีรีส์ยอดฮิตของโลกก็ว่าได้นะครับ Sons of Anarchy และที่ออกมาตัวนี้พี่ก้องมันเป็นลาย top ของเขา
โอ้
ลาย top ครับ
เท่าไรว่ามา
ถูกๆก็800ครับ
800เหรอ
800ถึง 1,000
เฮ้ยต้องมี 1,200 นะ
ได้ครับราคานี้ตั้งได้
เอาเปล่า 1,200
อะไรนะฮะ
เอาเปล่า1,200
ผมไหวที่200ครับพี่
อ่ะ
มาว่ะมาว่ะลูกนี้มาว่ะท่วมว่ะ ท่วม
ท่วมท่วม
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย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 อะไรอะ
อะไรเอ่ย
อย่าดิอย่าดิ
กล้องดึงดูเลยครับ
กูก็ไม่รู้จักสักวง
ผมยังไม่ทราบเลย ไม่รู้จักเหมือนกันครับพี่
เอ้า
Queen Cycle อ๋อวง
แล้วมึงร้องซะกูตกใจ วงอะไร
มันวงตีล็อกวงหนึ่งเหมือนกันฮะวงนี้เป็นวงที่ธรรมดาทั่วไปครับราคาอยู่ 300-400 บาทนี่ครับ Star Wars ครับ
โอ้โห
เป็นลายปกหนังเขาเลยลิขสิทธิ์แท้ Star Wars ประมาณ 200-300 บาทเหมือนกันครับตัวนี้ อ่ะนี่ครับ
อะไร
90ครับตัวนี้บ้านเราเขาเรียกว่าพาสเทลเป็นลายน่ารักน่ารักราคาอยู่ในท้องตลาดตัวนี้นะครับถ้าเกิดเขาขายกันใน Instagram ก็ 700-800 บาท
เฮ้ยอย่าเพิ่ง Red Hot Chili Pepper
อ้าว Red Hot
นี่
ต้นว่ะแม่งออกก็ดีเลยลูกนี้ ปี 2000 ต้นครับ ตัวนี้เป็นบล็อกต้นๆ ของ Red Hot สมัยที่เขายัง peak ๆอยู่เลย แล้วก็ทีเด็ดเป็นป้ายตัวนี้ครับป้าย Official ของเขาป้าย Hanet เสื้อวง ถ้าเกิดว่าเป็นป้ายนี้ส่วนใหญ่จะมีราคาแล้ว ตัวนี้ปี 2000 ต้นไม่ใช่ 90 แต่เกือบวินเทจแล้วครับเกือบแล้ว
กี่บาท
ตัวนี้ผมขายอยู่ 500
500
500ครับ
เอาเว้ยนี่รวมไปรวมมาเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยป้ายมาว่ะ
เฮ้ยป้ายมาป้ายมาไหน
นารูโตะครับดึงได้เลยครับ นารูโตะแน่นอน
คืออะไรอะ อะไรคือตัว
กับตะเข็บผมก็ว่าลายหายไปไหน ผมก็ว่าลายมันหายไปไหนกับตะเข็บอะตัวนี้ official ของแท้นะครับเป็นงานใหม่ราคาคร่าวๆอยู่ประมาณ 200-300 บาทต่ำๆแลว่ะ
แลยังไง
ตัวนี้การ์ตูนตัวนี้ก็นะครับเป็นงานป้ายด้วยการ์ตูนงานป้ายส่วนใหญ่จะมีราคาป้ายจะเป็นป้ายอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้ามีป้ายเดี๋ยวนี้มันเป็นค่านิยมนิดนึงครับพี่ตัวนี้ก็ประมาณถ้าผมขายเองก็ประมาณ 600-700 บาท
อ๋อ
อ่ะ90เนี่ยตะเข็บเดี่ยวด้วยนะมันเขียนว่าฟิลาเดลเฟียนะครับไม่มั่นใจว่าเป็นทีมกีฬาหรือเปล่าน่าจะเป็นทีมกีฬานะครับทีมกีฬายุคเก่าๆ90นะฮะ ตะเข็บเดี่ยวตัวนี้มีมูลค่าประมาณถ้าขายก็ขาย500ครับ
ตัวนี้90
90ครับใช่ครับอุ้ยดูเป็นแล้วเรียบร้อย
โอ้โห แม่งเขียน96ความมันของการเปิดกระสอบเราเลือกมาแล้วประมาณนี้
ใช่ฮะ
นี่คือ
ตัวที่ทำราคาได้ตั้งแต่100 บาทเป็นต้นไป
หัวกดเครื่องคิดเลข
ตัวนี้ตีทุ่นๆแล้วกันนะครับราคาผมจะบอกเป๊ะๆไปเลยนะ150 บาท
150
100 บาทครับ
100เนวาน่า
400 บาทครับ500 บาทครับ
500 บาท
300 บาทครับ
300 บาท
ตัวนี้ประมาณ200 บาทครับ
200 บาท Adidas
200 บาทครับ
200 บาท Calvin Klein
Calvin Klein ประมาณ100 บาทครับตัวนี้ผมตีทุ่นๆ1,000 บาทครับ
1,000 บาท
1,000 บาทครับ400 บาทครับผม
400 บาท
ตัวนี้ประมาณ150ตัวนี้150ครับผม
150เท่าไรแล้วกัน ฮะ
200 บาทครับ
200 บาท Star Wars
Adidas 150 บาทครับ
150 บาท
100เดียวครับ100เดียวพอตัวนี้เอาเบาๆครับ500 บาทครับ
นี่
Volcom นี้200ครับ
200
พูม่า150ครับ
นี่
200ครับเสื้อรถครับ
เสื้อรถ
Star Wars 150ครับ
150โปเกมอน
150ครับผม
150
ตัวนี้แชมเปี้ยน150ครับ
นี่นารูโตะ
นารูโตะ300เลยครับ
300
การ์ตูนใช่ไหมครับตัวนี้600ครับ
อ๋อ
แชมเปี้ยน150ครับ
นี่
ตัวนี้ตีสัก300ก่อนครับ
300ฟิลาเดลเฟีย
500ครับ
หา
90ครับ
90
ทีมกีฬาเก่า Calvin Klein ตัวนี้ครับก็200ครับ
200พูม่า
200ครับ
ท่
วมไหมถือว่าท่วมมากมากมากเลยอันนี้มากกระสอบนี้สุด200ครับ
ท่วมมากไหม 200
150ครับตัวนี้101ฮะลายสวยเฉยๆครับตัวนี้150ครับ
บ๊อบมาเล่
250ครับ ตัวนี้100เดียวครับ100เดียว90นี่150ครับ
150นี่คือหัวหัวเรากำลังเอาหัวหัวมาขาย
นี่100บาทครับร้านนี้101ฮะ Red Hot 500ครับ
โอ้
เกต150ครับ150มิกกี้เมาส์ตัวนี้ได้150ครับ
150
แวน101ครับ
โอ้โหนี่นะครับกระสอบจากตรงนี้นะฮะในราคา
4,500 บาทครับ
ได้เสื้อ 240 ถึง 250 ตัวนี่นะครับเรามีเสื้อหัวหัวสามารถทำราคาได้น้องกัน
ครับ
ในราคา
10,050 บาทครับพี่คิดได้
10,050 บาท แล้วก็ไม่รวมอีก 2 ตะกร้า
ถ้าเกิดได้ขนาดนี้แล้วที่เหลือพี่เท20 บาทก็ได้กำไรอยู่ดีครับ
20 บาท
ที่แค่นี้เลย
10 ตัว 200
ถูกต้องครับ
100 ตัว 2,000 อาจจะได้สัก 3-4 พัน
อันนั้นอีก200 ตัวครับพี่คูณได้เลย
โอ้โหลงทุน 4,500 3x ภายในกระสอบเดียว
ครับ
ชาวเน็ตบอกงั้นมึงก็ขายเองนั่นแหละพี่
ก็ถ้าผมขายเองผมก็จะไม่ได้ขายส่งเลยครับพี่ถูกต้องไหมครับเพราะลูกค้าที่มารับกับผมเราก็เหมือนการเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยได้มีธุรกิจเข้ามาผมในฐานะคนที่คนเล่นซีดมือสองอยู่แล้ว ก็อยู่ณจุดนี้พยายามเปิดโอกาสให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยมีรายได้มีอาชีพเสริมจากการลงทุนเป็นเจ้านายตัวเองนะครับเงิน100 บาท200 บาท300 บาทก็สามารถที่จะเป็นนายตัวเองได้แล้ว
ครับอ่ะเผื่อว่าใครหลาย ๆ คนอยากที่จะบอกว่าลงทุน
ครับ
หลาย ๆ คนอยากจะมีอาชีพ หลาย ๆ คนอยากที่จะมีเสื้อแบบนี้เอาไปขายบ้าง แต่ยังไม่ได้กล้าลงทุนยังไม่รู้ว่านี่เป็นธุรกิจได้จริง
ครับ
เราสามารถทำอย่างนี้ได้บอกเพื่อน ๆ เราหน่อย
ธุรกิจนี้นะครับบอกแค่ว่าการเดินเข้ามานะครับท่านมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะครับผมอยากได้คนที่มีความใส่ใจนิดนึงเริ่มศึกษานิดนึงเอาแค่นิดเดียวพอครับนิดเดียวพอไม่ต้องว่าเอ้ยเราต้องรู้แล้วเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่แพงเท่าไหร่เราไม่ต้องรู้ครับใส่ใจในตรงนี้คือใส่ใจในอาชีพที่เราจะทำเราต้องขยันขายนะต้องเอาไปซักนะต้องดูแลนะเอาแค่นี้คือความใส่ใจครับแค่นี้เองครับถ้าเราดูแลมันตรงนี้ได้ยังไงรายได้ก็ตามมาแน่นอน
ครับที่ใดมีความต้องการที่นั้นสามารถสร้างเป็นธุรกิจได้เสมอนะครับและนี่คือของหายากซึ่งผ่านกาลเวลากับเสื้อผ้าวินเทจ
ถูกต้องครับ
เสื้อทุกตัวมือสองทุกตัวเป็นมือสอง
ครับ
แต่วินเทจอาจจะต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่า
ถูกต้อง
และผ่านกาลเวลาจากกระสอบเหล่านี้
ถูกต้อง
และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ใช่
ๆ ครับณดอนเมือง
ครับ
กรุงเทพมหานครของเรานี่เองขอบคุณค
ครั
บ
บ
โอ้4,500 ได้15,000
ใช่